ครับสวัสดีครับก็ตะกี้คุยเรื่องทุเรียนเล็กไป พอเปิดไปดูอีกที มีบอกขอเรื่องยางพารามาด่วนหน่อย คือเงี้ยถ้ายางเล็กไม่มีปัญหาแล้วครับใส่ปุ๋ย JC633 แล้วก็อย่าให้โคนมันแฉะ แล้วก็ฉีดพวกปุ๋ยน้ำ <coughs> เอาพัดวัน กับ301กับฮิ้วนะ ชุดนี้ยางเล็กนะ ต้องบอกให้หมดเลยวันนี้ <coughs> อันนี้ยางเล็ก ไม่มีอะไรมาก ก็ใส่ไปปีละกิโลถึง2กิโลต่อต้นนะครับ ถ้าปุ๋ยเม็ดนะ ทีนี้ส่วนใหญ่สวนยางก็จะมีปัญหาเรื่อง <coughs> ยางหน้าตายเป็นยางโต เพราะยางเล็กมันจะไม่ค่อยมีคนปลูกเพราะราคายางมันตก แต่คนที่มียางอยู่แล้วเนี่ย <coughs> ปัญหาก็คือเขา กรีดไม่ออกยิ่งไม่มีเงินซื้อปุ๋ยยิ่งหนักเข้าไปเพราะพวกปุ๋ยเคมีแพงนะ ก็ต้องใส่ตัวนี้ JC633 ฮะปีหนึ่งสัก 2-3 กิโลต่อต้นนะพวกยางที่เปิดหน้าแล้วนะ ทีนี้ยางส่วนใหญ่ที่เป็นโรคก็คือโรครากขาวก็คือเปลือกของรากมันอะลอกเกิดจากเชื้อไฟทอปธอร่าโบล่า เกิดจากพวกอาการรากเน่าพวกนี้ฮะเกิดจากเชื้อพิเทียมกับไฟท็อปทำงานด้วยกัน การดูแลก็คือท่อลำเลียงอาหารมันอะตันฮะมันดูดอาหารในดิน ได้บ้างไม่ได้บ้างกันแหละ บางทีก็ถ้าปุ๋ยเยอะบางทีดีดขึ้นดูดขึ้นไปเนี่ย มันไปเจอท่อที่ตันนะฮะ ท่อที่ตันมันเอา ธาตุอาหารขึ้นไปที่ใบไปปรุงอาหารไม่ได้ใบก็เล็กลงเล็กลงปรุงอาหารไม่ได้ก็ไม่มีน้ำไง เพราะว่าเมื่อมันปรุงได้เสร็จมันจะต้องเป็นน้ำตาล กลูโคสแล้วก็มาเป็นฟรุกโตสแล้วก็ไหลลงมาเป็นแป้ง แล้วเราก็ไปกรีดได้น้ำยางไง <coughs> ทีนี้พอมันไม่มีอาหารขึ้นไปเลี้ยงที่ใบปรุงอาหารไม่ได้มันก็จบมันก็ไม่มีน้ำฮะ วิธีแก้ก็คือต้องใส่ที่ดิน ให้ตัวปุ๋ย JC633 ลงไปในดินแล้วก็เชื้อไตรโคเดอร์มากับธาตุอาหารที่อยู่ในนี้ ก็จะไปบำรุงรากรากก็จะฟื้น เมื่อรากฟื้นดูดอาหารได้เชื้อโรคที่อยู่ในท่อลำเลียงอาหารจะต้องจัดการมัน นี่ครับตัวจัดการเชื้อโรคมันชื่อแอมิกาด กับไอตัวนี้นะฆ่าเชื้อนะอีตัวนี้บล็อกเชื้อ ท่านจะเห็นอยู่ว่ารูปต้นยางอยู่นี้ สมัยก่อนเราแก้ยางหน้าตายด้วยตัวนี้เอาทีนี้วิธีผสม ให้เอาตัวฮิว2เนี่ย ในมือผมเนี่ย50 ซีซีนะต่อน้ำ20 ลิตรใช้เยอะหน่อยเพราะมันต้องบล็อกเชื้อ สัก 2-3 ครั้งแรกอ่ะอาจจะต้องเยอะหลังจากนั้นค่อยๆลดลงเหลือ20ก็ได้ และไอตัว เอมิกาดสัก30 ซีซี 2ตัวนะ อันนี้50อันนี้30เยอะหน่อยนะ แล้วก็ให้ธาตุอาหารที่อยู่รูปของกรดอะมิโนใช้พัททูแล้วกันอันนี้20จำได้นะครับ50 30 20นะ20 30 50น้ำ20 ลิตรฉีดบริเวณหน้ายาง นะครับ อาบเลย สัก5 วันครั้ง5 วันครั้งฉีดสัก 2-3 ครั้งแล้วก็ทิ้งไว้สักเดือน2 เดือนถ้าลองไป กรีดดูแล้วก็ใส่ปุ๋ยเม็ดนี้ไปนะครับ ขึ้นอยู่กับขนาดของต้นอย่างน้อยสักครึ่งกิโลหรือกิโลก่อนครั้งแรกหลังจากนั้นค่อยทยอยใส่ ที่เขาบอกว่าใส่ต้นฝนปลายฝนนั้นเป็นเรื่องความเชื่อนะครับแต่จริงถ้าเราใส่น้อยแต่บ่อยจะดี ปีหนึ่งแบ่งให้ได้สัก 3-4 ครั้งนะฮะใส่เข้าไปนะ อ้าวโอเคเรื่องยางก็ไม่มีอะไรมากเรื่องโรค รากเน่าโคนเน่า นะครับยางหน้าตายก็มีแค่นี้ สวนใหญ่แค่ไหนก็ตามทดลองได้เลยครับเนี่ยชุดเนี้ยเอาอยู่ นะโอเคครับเข้าไปฆ่าเชื้อในท่อลำเลียงอาหารบำรุงรากฆ่าเชื้อในดิน มีแค่นี้ครับ ยางพาราฟื้นไม่ยากนะครับถ้าเรารู้วิธีโอเคครับสวัสดีครับ